สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเมื่อเทียบกับตัวแทนจากหอการค้าเอ้าตูตัวแทนจากพันธมิตรผิงผานนั้นสะดุดตามากกว่านางเป็นผู้หญิงที่สวมชุดยาวสีแดงจากระยะไกลนางดูสวยมากผมยาวสีน้ำตาลแดงม้วนเป็นมวยเหนือศีรษะขณะที่นางเดินร่างกายของนางก็แกว่งไปมาอย่างสง่างามมีแววตาที่เย้ายวนบนใบหน้านางเป็นผู้หญิงที่งดงามอย่างแท้จริงเมื่อนางขึ้นไปบนเวทีการแข่งขันผู้ชายหลายคนเริ่มน้ำลายไหลความสนใจของพวกเขาดึงดูดมาที่นางจนหมดชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อคลุมสีม่วงเป็นประธานหอการค้าเอ้าตูที่มีชื่อว่าอันลีตงตรงข้ามเขาคือผู้หญิงชุดแดงนางมีชื่อว่าเซียงกวนเว่ยเอ๋อนางเป็นผู้นำของพันธมิตรผิงผานซึ่งควบคุมอุตสาหกรรมทางเพศอาหารและเครื่องดื่มในเมืองแห่งแสงว่าหวีเฮาได้ยินจากเฉินอันว่าคนนี้มีพลังมากแม้ว่านางจะดูเย้ายวนมากแต่ว่าจริงๆแล้วนางเป็นผู้นำของพันธมิตรมาเกือบ40 ปีแล้วไม่มีใครรู้จักอายุที่แท้จริงของนางระดับการฝึกฝนของนางอยู่เหนือกว่าอันลีตงซึ่งเป็นประธานของหอการค้าเอ้าตูผู้สนับสนุนของพันธมิตรผิงผานคือเหล่าขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองแห่งแสงสำหรับพันธมิตรซีซุยนานกงหวานเป็นตัวแทนของราชวงศ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วยเหตุนี้พันธมิตรซีซุยจึงสามารถใช้อำนาจเหนือ2องค์กรได้แต่ทว่าอีก2องค์กรยังเป็นตัวแทนของชนชั้นที่มีอำนาจอย่างมากแม้แต่ราชวงศ์ก็ไม่สามารถปราบปรามคนเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าพันธมิตรผิงผานและหอการค้าเอ้าตูจะรู้ว่าพันธมิตรซีซุยประกอบด้วยวิญญาจารย์ปีศาจพวกเขาก็ไม่กลัวเพราะรู้ว่าพวกเขานั้นมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังหลังจากที่พวกเขากล่าวสุนทรพจน์แล้วนานกงหวานก็กลับไปยังพื้นที่พักผ่อนและหันไปมองฮั่วหวีเฮาแล้วเขาก็พูดว่าข้าต้องการให้เจ้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฆ่าใครก็ตามที่พวกเขาส่งมาเจ้าสามารถใช้ความสามารถอะไรก็ได้ที่เจ้ามีถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าจะรับผิดชอบหนุ่มๆจงทำงานให้หนักหลังจากการแข่งขันนี้จบลงเจ้าจะต้องได้รับประโยชน์มากมายอย่างแน่นอนเจ้าจะได้รับสาวมังกรตัวหนึ่งที่เซียงกวนเว่ยเอ๋อพูดถึงด้วยฮั่วหวีเฮาตกตะลึงเล็กน้อยเขาไม่คาดคิดว่านานกงหวานจะยกย่องเขาอย่างสูงขนาดนี้อย่างไรก็ตามไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นแบบนี้ทักษะของวิญญาจารย์ปีศาจที่ว่าหวีเฮาแสดงให้เห็นเมื่อตอนที่เขาเอาชนะโมเคออาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมั่นใจในตัวฮั่วหวีเฮามากฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเล็กน้อยและไม่พูดอะไรแต่ว่าดวงตาของเขามีแววตาที่แน่วแน่มากอย่างไรก็ตามนานกงหวานไม่รู้ว่าความแน่วแน่ในดวงตาของฮั่วหวีเฮาไม่ได้มีไว้เพียงแค่ชนะการแข่งขันนี้เท่านั้นคณะกรรมการทั้ง7เป็นคนต่อไปที่จะพูดพวกเขาทั้งหมดเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสูงในจำนวนนี้มีวิศวกรวิญญาณระดับ93คนและอีก4คนที่เหลือล้วนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ8ขณะที่พวกเขาทั้ง7ขึ้นไปบนเวทีพวกเขาก็เต็มไปด้วยพลังทันทีคำกล่าวสุนทรพจน์ของพวกเขาไม่รุนแรงพวกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมของการแข่งขันมากขึ้นพวกเขาไม่ได้ยั่วยุผู้เข้าแข่งขันทั้ง9ด้วยคำพูดของพวกเขาไม่นานผู้ตัดสินทั้ง7ก็ได้นั่งบนเวทีการแข่งขันในที่นั่งที่สะดวกสบายซึ่งได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขาไว้ล่วงหน้าแล้วบนเวทีการแข่งขันกว้างนี้มีโต๊ะผลิตอาวุธวิญญาณจำนวน9โต๊ะเมื่อเทียบกับโต๊ะที่ใช้ในการผลิตในรอบที่แล้วมันมีขนาดใหญ่กว่าเป็น2เท่า เมื่อถึงจุดนี้สมาชิกจากตลาดมืดทั้ง3แห่งกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์และโลหะหายากที่พวกเขานำมาด้วยเกมแข่งขันยังไม่เริ่มแต่ดูเหมือนว่าทั้ง3ฝ่ายได้เริ่มต้นการแข่งขันกันแล้วผ่านการสังเกตจากพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาได้สังเกตโต๊ะผลิตอาวุธวิญญาณทั้ง9โต๊ะแม้ว่าเขาจะเป็นคนสงบนิ่งแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซึ้งใจเขาไม่เคยเห็นอุปกรณ์ระดับนี้มาก่อนแม้แต่ในหอมิงเต๋อเครื่องมือทุกชิ้นยอดเยี่ยมมากด้วยทั้งหมดนี้ความเร็วและความแม่นยำของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนอกจากนี้มันอาจจะเป็นไปได้สำหรับเขาที่จะสร้างอาวุธวิญญาณเหนือระดับของเขาสำหรับโลหะหายากมีให้เลือกมากมายและยังมีแม้กระทั่งโลหะหายากบางอย่างที่ฮั่วหวีเฮาไม่เคยเห็นมาก่อนพันธมิตรซีซุยมีโลหะหายากหลากหลายมากที่สุดมี64ประเภทที่แตกต่างกันแสงอันล้ำค่าที่เปล่งออกมาจากโลหะหายากเหล่านี้ทำให้แม้แต่กรรมการ3คนที่นั่งอยู่บนเวทีการแข่งขันก็มองกันด้วยดวงตาที่เร่าร้อนฮั่วหวีเฮาแอบชื่นชมกองกำลังทั้ง3ในเวลาเดียวกันเขาก็หันศีรษะไปรอบๆและสบตากับเฮอไซโถพวกเขาได้วางแผนไว้แล้วก่อนที่จะมาที่นี่และในรอบชิงชนะเลิศนี้พวกเขาจะไม่ยั้งมืออีกต่อไปประการที่1คือการทดสอบความสามารถในการสร้างอาวุธวิญญาณของพวกเขาและประการที่2พวกเขายังต้องการรางวัลที่ล้ำค่าอีกด้วยหากพวกเขาชนะการแข่งขันพวกเขาจะได้รับอาวุธวิญญาณระดับ9พร้อมกับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนวิถีระดับ9สิ่งเหล่านี้คือสมบัติล้ำค่าที่เงินไม่อาจซื้อได้นอกจากนี้พวกเขายังจะได้รับโลหะหายากมากมายพวกบีเฮาและเฮอไซโถสนใจในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้จักมากหากพวกเขาได้รับโอกาสในการค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้บางทีพวกเขาอาจจะสามารถสร้างอาวุธวิญญาณใหม่ได้เอาละช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นกำลังจะมาถึงในขณะที่ทั้ง3ฝ่ายเตรียมอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันเราจะให้ผู้ตัดสินทั้ง7ของเราบอกรางวัลสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ของเรารางวัลนี้เตรียมไว้สำหรับผู้ชนะคนสุดท้ายของเราในคืนนี้ขอเชิญหัวหน้าผู้ตัดสินของการแข่งขันนี้วิศวกรวิญญาณระดับ9พรหมยุทธ์ดาวจรัสฟ้าเย่อี้หลินผู้อาวุโสคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงกลางผู้อาวุโสทั้ง7คนลุกขึ้นยืนเขายกมือขวาขึ้นและลำแสงสีเงินก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามันเหมือนกับประกายเงินแต่ว่าเมื่อมันลอยขึ้นไปในอากาศขนาดของมันก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อมันอยู่ในอากาศ100 เมตรมันก็กลายเป็นลูกแสงสีเงินที่แวววาวพรหมยุทธ์ดาวจรัสฟ้าเย่อี้หลินฮั่วหวีเฮาตกตะลึงเมื่อเขาอยู่ในโรงเรียนเสือไหลเคอเขาเคยได้ยินอาจารย์ฟ้านวีพูดถึงวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่มีชื่อเสียงบางคนในจักรวรรดิสุริยันจันทราพรหมยุทธ์ดาวจรัสฟ้าเย่อี้หลินเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ซึ่งมีระดับการฝึกฝนประมาณระดับ92ถึงระดับ93เขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงในการสร้างอาวุธวิญญาณเขาไม่ได้ด้อยกว่าจิ้งหงเฉินเขาเก่งที่สุดในการสร้างอาวุธวิญญาณระดับสูงประเภทต่างๆนี่ก็คือที่มาที่เขาได้รับตำแหน่งของเขาเนตรพลันพรึงของเฮอไซโถถูกคิดค้นโดยชายผู้นี้ว่ากันว่าเมื่อเขาต่อสู้อาวุธวิญญาณของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นดวงดาวได้มันปลดปล่อยพลังโจมตีอันทรงพลังออกมาเขาสามารถแตะต้องปรากฏการณ์ท้องฟ้าเพื่อโจมตีได้อาวุธวิญญาณที่มีชื่อเดียวกันของเขาถูกเรียกว่าเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทรา ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในระดับสูงสุดของพลังการโจมตีของอาวุธวิญญาณระดับ9ทั้งหมดลูกบอลแสงสีเงินบนท้องฟ้าก็เสถียรในที่สุดต่อจากนั้นลำแสงสีเงินก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกบนเย่อี้หลินเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ยกมือขึ้นทันใดนั้นก็มีลูกบอลแสงสีทองอีกลูกก็ปรากฏขึ้นภายในรัศมีสีเงินลูกบอลแสงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า1 เมตรและเมื่อมันลอยขึ้นอย่างช้าๆมันก็ดูเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงพร้อมกับลูกบอลแสงสีเงินจนกระทั่งมาถึงข้างๆแสงสีเงินลูกบอลแสงทั้งสองลูกนี้ประสานกันบนท้องฟ้าและเริ่มหมุนรอบศูนย์กลางที่ทำให้ตาพาพวกมันถักทอเป็นลูกบอลแสงสีเงินสีทองขนาดใหญ่ในอากาศไม่มีรัศมีที่แข็งแกร่งจากลูกบอลแสงทั้งสองนี้แต่ว่าเมื่อพวกมันเริ่มวนเวียนอยู่ในอากาศวิศวกรวิญญาณระดับ8และสูงกว่านั้นที่คุ้นเคยกับพรหมยุทธ์ดาวจรัสฟ้าต่างก็อดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างลู่ฉีพูดขึ้นว่าท่านอาจารย์เยี่ยที่เคารพท่านช่วยแนะนำรางวัลนี้ให้พวกเราทุกคนได้หรือไม่เมื่ออยู่ต่อหน้าเย่อี้หลินพิธีกรลู่ฉีก็ดูเคารพเขามากเย่อี้หลินเป็นชายชราที่มีหัวล้านผิวของเขาเป็นสีแดงก่ำและการจ้องมองของเขาช่างน่าตื่นเต้นเขาเงยหน้าขึ้นมองลูกบอลแสงสีทองและสีเงินที่หมุนไปมาอย่างไม่เต็มใจเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่ารางวัลใหญ่สุดท้ายของคืนนี้คืออาวุธวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้นเขาเรียกมันว่าเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราเหตุผลเบื้องหลังชื่อนี้เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจักรวรรดิสุริยันจันทรามันสามารถชดเชยข้อบกพร่องของเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันของข้าซึ่งเดิมทีมันสามารถใช้ได้เฉพาะในตอนกลางวันเท่านั้นมันเป็นอาวุธวิญญาณเชิงลุกมันสามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้ 1,600 เมตรและมีระยะการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ30 กิโลเมตรถ้าพลังจิตแข็งแกร่งเพียงพอมันยังสามารถใช้ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง30 กิโลเมตรและทำการโจมตีที่แม่นยำได้อย่างไรก็ตามข้าขอเตือนเยาวชนที่กำลังจะเข้าแข่งขันว่าเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราของข้านี้เป็นผลงานชิ้นเอกของข้าข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้มันเสื่อมเสียในขณะเดียวกันโปรดอย่าลืมเพื่อพยายามศึกษามันเพราะมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเจ้าเองเท่านั้นเอาล่ะเตรียมตัวเริ่มการแข่งขันกันเถอะเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราทั้งฮั่วหวีเฮาและเฮเซ่โถต่างก็ตกใจอาวุธวิญญาณระดับ9ที่มีระยะการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ30 กิโลเมตรและยังสามารถเพิ่มพลังจิตเพื่อตรวจจับและโจมตีที่แม่นยำได้อีกด้วยนี่มันทรงพลังมากเกินไปนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้สัมผัสกับอาวุธวิญญาณระดับ9และในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมวิศวกรวิญญาณระดับ9จึงสามารถต่อสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้แม้ว่าวิญญาณยุทธของเขาจะไม่แข็งแกร่งมากนักนอกจากนี้พวกเขายังค้นพบว่าวิศวกรวิญญาณระดับ9มีความได้เปรียบอย่างชัดเจนในสงครามได้อย่างไรในการต่อสู้วิศวกรวิญญาณระดับ9นั้นได้กว่าราชธินานามพรหมยุทธ์9วงแหวนอย่างแน่นอนแต่ทว่าอาวุธวิญญาณระดับ9ที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นเป็นอาวุธสังหารที่น่ากลัวอย่างยิ่งยังไม่ต้องสงสัยฮั่วหวีเฮาเคยเห็นอาวุธวิญญาณระดับ8มาก่อนแต่เมื่อเทียบกับอาวุธวิญญาณระดับ9ที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างมากแน่นอนว่าเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราเป็นหนึ่งในอาวุธวิญญาณระดับ9อันดับต้นๆเช่นกันเหอเซ่โถกระซิบกับฮั่วหวีเฮาด้วยความตื่นเต้นว่าน้องชายสิ่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะดวงตาของฮั่วหวีเฮาหลีลงเล็กน้อยและจ้องมองไปที่เขาอย่างรวดเร็วจากนั้นเหอไช่โถ ก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง และรีบหุบปากทันที อย่างไรก็ตามคำพูดของเขาที่ว่าน้องชายนานกงหวานและผู้อาวุโสสามต่างก็ได้ยินที่เขาพูดแม้ว่าพวกเขาจะสงสัยเล็กน้อย แต่เนื่องจากเหอไซโถไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม ดังนั้นพวกเขาจึงไม่พูดอะไร ท้ายที่สุดในสายตาของพวกเขาฮั่วหวีเฮาเป็นวิญญาจารย์ปีศาจที่เก่งในการเรียกวิญญาณ ด้วยพลังจิตอันแข็งแกร่งของเขา เขาจึงเหมาะมากที่จะใช้เสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราผู้อาวุโสสามขมวดคิ้วอย่างเย็นชาและกล่าวว่า อย่าไปฟังที่ตาเฒ่าเย่อีหลินพูด ถึงแม้เสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราของเขาจะดี แต่ว่าต้องใช้เวลา3วันในการเติมพลังมัน และมันสามารถเติมพลังได้ด้วยแสงอาทิตย์และจันทราเท่านั้น พลังโจมตีของมันนั้นยอดเยี่ยม แต่ว่าหลังจากการเติมพลังแล้ว มันจะโจมตีได้ไม่เกิน3ครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น การใช้งานแต่ละครั้ง มันจะผ่านพลังวิญญาณจำนวนมหาศาล แม้ว่าข้าจะใช้มัน หลังจากโจมตี3ครั้ง พลังวิญญาณของข้าจะถูกผ่านไปเกือบครึ่งหนึ่ง และพลังจิตของข้าจะไม่เพียงพอ เป็นการยากที่จะโจมตีอย่างแม่นยำ ระยะการโจมตี 30 กิโลเมตรของเขา มีอยู่เพียงในทางทฤษฎีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การลอยตัวที่ระดับความสูง 1,600 เมตรนั้นเป็นเรื่องจริง
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ